สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สยามนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินชมบรรยากาศของสยามตอนเย็นนะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ช่วงเดือน ปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับก็เหมือนแบบ ก็จะมีผู้คนมาเดินช้อปปิ้งสินค้าต่างๆกันเยอะแยะแล้วนะ ในห้างนี้ก็ เปิดให้บริการแล้วนะครับ นี่ ดูตัวนี้เขามีการก่อสร้าง เป็นการแบบ ก่อสร้างเยอะมากตรงนี้ก็คือจะเป็นจุดศูนย์กลางของการช้อปปิ้งแล้วนะต่อไปอ่ะ ทุกอย่างก็จะมาอยู่ตรงแถวนี้หมดเลย ดู มีการวางท่อ ทำแบบ อำนวยความสะดวก ให้แก่ ประชาชนที่จะมาใช้บริการของสยามในอนาคตนะครับด้านนั้นก็มีร้านอาหารต่างๆด้วย เยอะแยะเลย โอ้ ก็เดี๋ยวเราจะนี่เห็นนะ เขาก็ขุด ท่อขุดอะไรในนั้นนะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้ นู่น อันนี้คือเดินไปทางรถไฟฟ้า BTS ได้ด้วยนะครับ บรรยากาศประมาณ อ๋อให้ดู กำลังมีการแบบ ปรับปรุงนะครับสยาม เนี่ยขุดท่อ กลางถนนเลยวางท่อ เดี๋ยวไปด้านนี้ อ๋อด้านนี้เขาก็ มีร้านค้าของกินอะไรเยอะแยะเลย ไปเดินเล่นกันดีกว่า ไปเดินดูบรรยากาศกันนะครับ ตอนที่เขายังไม่ได้มีการแบบปรับปรุงถนนตรงนี้นะครับคนก็จะมาเดินแบบข้ามไปข้ามมาเนี่ยเยอะมากเลย ไฟตอนเย็นเนี่ยไฟก็จะสวยนะแล้วก็คนก็มาเดินเยอะมากเดินถ่ายรูปกัน ไปดูด้านนี้ โอ้ด้านนี้เขาก็ อ๋อด้านนี้รู้สึกว่าด้านนี้ อันนี้เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์นะครับ ข้างๆกับเซ็นเตอร์พอยต์ก็จะมีแบบร้านขายของอะไรต่างๆอยู่ด้วยนะทุกคน นี่เลย เนี่ย ยาวไปถึงนู่นเลย เดินเข้าไปแบบ ไปเดินดูบรรยากาศกันดีกว่านะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่เขาขายของกัน มีของกิน โอ้นู่น ร้านขายเสื้อผ้า ร้านขนม นู่นไปถึงนู่นเลยยาวไปถึงนู่นเลย เดี๋ยวลองไปเดินดู เสื้อผ้าเยอะมาก ขายเสื้อผ้า ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศด้านนอกกันต่อนะครับ อันนี้คือมันจะสิ้นสุดตรงที่เขามีการปรับปรุงนะเนี่ย ปกติมันก็จะเป็นถนนแบบนี้ แล้วก็มีไฟกลางคืนสวยมากเลย คนก็จะมาเดินเล่นกัน ก่อนหน้านี้ที่ <laughs> มีแบบ ชาวต่างชาติมาเดินเล่นเยอะๆนะครับโหตรงนี้เป็นแบบคึกคักมากสนุกมากเดินเล่นไปแล้วก็คนก็ถ่ายรูปซื้อของกิน อันนี้ก็เป็นแบบว่า ร้านขายของต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูฝั่งด้านนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับอาจจะพาเดินดูไม่ครบทุกซอยนะเพราะว่า <laughs> มันก็กว้างอยู่เหมือนกันนะช่วงก่อนหน้าที่เรามาตอนนู้นน่ะแบบสยามปิดหมดเลยตอนนี้ก็เริ่มมาเปิดให้บริการมีขายสินค้าขายของกินนี่ร้านที่ชื่อดังที่เขามากันเยอะๆนะ มิสโทสเฮาส์ แต่เราไม่เข้าหรอก <laughs> เราไม่เข้าหรอกเราไปเดินเล่น อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ช่วงเย็นเนี่ย สยาม คนก็จะเริ่มออกมาใช้ชีวิต มากขึ้นแล้วนะครับมากกว่าเดือนก่อนๆหน้า เดือนก่อน นู้นตรงนี้เงียบหมดเลยนะตอนนี้ก็เริ่มมีแบบ ออกมาใช้ชีวิตมาซื้อสินค้ามาช้อปปิ้งอะไรกันบ้างแล้วนะครับร้านค้าต่างๆก็เริ่มทยอยเปิดกันเยอะขึ้นแล้วแล้วก็มีคนเดินแบบเยอะแยะเลย อันนี้ก็มันนี่คาเฟ่เฮ้ย คาเฟ่ตรงนี้น่ารักดี เนี่ยร้านเสื้อ ส่วนมากแบบ โห คาเฟ่อันนี้ร้านอาหารนะครับ หุยร้านอาหารเกาหลีหรือเปล่าน่ากินอ่ะดูเนี่ย ด้านใน เดี๋ยวเราเดินดูก่อน ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งด้านนี้ โอ้ยนี่ มีราเมน อาหารญี่ปุ่นนะครับ เฮ้ยน่ากินนะ เดี๋ยวขอเดินดูบรรยากาศก่อนนะทุกคนว่าเราจะไปที่ไหนนู่นฝั่งด้านนู้น อา <laughs> หารญี่ปุ่นแล้วก็มาปะทะกับอาหารเกาหลี โอ้ นึกถึงตอน ที่คนเยอะๆเดินเบียดกันแบบโอ้โห ร้านทำผม ก่อนหน้าก่อนนู้นน่ะที่ เหมือนแบบบูมบูมอะ ทุกส่วนนะสามารถยืนถ่ายรูปได้หมดเลยถ่ายรูปตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้สวยทุกที่นะครับสวยทุกมุม อันนี้ก็ ร้านเครื่องเงินนะ ร้านเครื่องเงิน ไปดู ส่วนมากก็จะเป็นน้องๆนักศึกษานะ นักศึกษาวัยรุ่นเลยแบบนี้เขาก็จะมาเดินกันนะ ตอนเย็นของ สยาม มันจะรวมหมดเลย สยามสแควร์สยามสแควร์วันสยาม ฝั่งนู้นสยามเซ็นเตอร์สยาม อะไรแบบ เยอะแยะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้ ลองเดินไปดูด้านนี้กันก่อนนะครับเนี่ยตอนนี้คือเป็นแบบการก่อสร้าง สร้างตึกอะไรต่างๆผุดขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยเป็น โปรเจกต์ที่ว่า มีของขายเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เนี่ย แต่ตรงนี้ทางเท้าทำเสร็จแล้วนะแต่ก่อนก็ทางเท้าอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ตอนนี้ทำทางเท้าใหม่นี่ ตรงนี้คือตึกนี้สร้างไวมากเลยทุกคนสร้างเสร็จแล้วนะ ตึกนี้แล้วก็เนี่ยดู เนี่ยเขาแบบ มีการสร้างตึกอะไรต่างๆแบบเยอะ เยอะแยะเลย ตึกผุดขึ้นมาเยอะมากไม่ได้มาแค่ไม่นาน นู่นด้านในนู้นก็มีของขายนะครับ มีร้านค้าเล็กๆตามตรอกซอกซอย คือก่อนสมัยก่อน <laughs> ผมพูดนานมากเลยก่อนหน้านี้ที่แบบบูมอ่ะ คนก็จะเยอะมากตามตรอกซอกซอยอะไรคนก็จะเยอะมากมีทุกซอยมีทุกมุม แล้วเดี๋ยวเราไปดูไหนลองไปดูฝั่งด้านนี้สิ ด้านนี้อาจจะเงียบๆหน่อยนะ ก็จะเป็นแบบ ร้านค้าร้านรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยซอยก่อนหน้านั้นคือเป็นร้านอาหารนะคนก็จะเยอะ ซอยนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับ อันนี้เป็นอะไรอ่ะอ๋อเป็น แหวน เป็นศูนย์โทรศัพท์มือถือก็มีนะ อ๋อ ซอยนี้ก็จะเงียบกว่าซอยฝั่งด้านนู้นนะ อ๋อนี่ รู้สึกว่าด้านหน้าน่าจะไม่มีอะไรนะทุกคนเดี๋ยวเรา ด้านหน้าไม่ค่อยมีอะไรละเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในซอยนี้เดี๋ยวไปดูตรงนี้ด้วยว่า มีอะไรบ้างไปแบบเดินดูตามตรอกซอกซอย เดินเล่น เนี่ย อันนี้คือ Lido นะครับ Lido Connect ร้านค้าเริ่มเยอะแล้ว มันก็ ใจชื้นเนาะมีความสุขขึ้นที่แบบเห็นบรรยากาศเก่าๆเริ่มแบบว่าผุดขึ้นมาร้านค้าเริ่มเยอะขึ้น ไม่เหมือนก่อนหน้าแบบเงียบปิดหมดร้านค้าอะไรก็ไม่มีมาเดินก็ปิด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  ตอนนี้ก็เริ่มมีแบบทยอยเปิดเยอะขึ้นบรรยากาศเก่าๆบรรยากาศแบบว่า สินการขายสินค้าต่างๆเริ่มกลับมาเหมือนเดิมอุ้ยนี่ คาเฟ่ อ๋อเหมือนทำเค้กเลยทุกคน มาเป็นเรียนทำเค้กอะไรแบบนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขายเสื้อผ้า ไปเดินดู เราจะไปไหนดี <laughs> แต่ว่าคือจริงๆก็อยากมาแบบ คาเฟ่นะมากินอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็กลัวจะนอนไม่หลับอีกเหรอ อ๋อ อันนี้ก็เป็น คาเฟ่ เพราะว่าชอบมานั่งเล่นคาเฟ่ตอนเย็นนะแล้วก็พอมานั่งเล่นตอนเย็นปุ๊บแล้วก็กินชาเขียวอะไรเงี้ย <laughs> กลางคืนก็ไม่ง่วงค่ะเนี่ย พอกลางคืนไม่ง่วงปุ๊บก็ ง่วงกลางวัน อ๋อนี่บรรยากาศสยามอันนี้ลิโดนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนว่า เราจะไปดูตรงไหนอีก ก็นี้ด้านหน้านี้ก็เป็น สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่อะไรแบบนี้นะครับ ร้านนี้ อ๋อ75 85 95ร้านชบา นี่ ร้านน่ารักนะ แบบคาเฟ่เล็กๆอยู่ข้างกับลีโดนะครับแต่ว่าเขาไม่มี เขาแบบเป็น take away นะเหมือนแบบซื้อแล้วก็ไปหาที่กินเอง โอ้ย อันนี้เป็น Lido Connect นะครับ ตรงนี้ตรงลานนี้ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมขายสินค้าต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะเนี่ย ลีโดนะครับ โอเค ฝั่งด้านนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ด้านนู้นก็ เดินถ้าเดินแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นMBK นะครับเนี่ยสยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่อยู่ด้านหน้า สยามเซ็นเตอร์สยามดิสคัฟเวอรี่ก็เป็น ห้างทั่วๆไปนะครับก็ อาจจะไม่ได้ต่างจาก ห้างตาม ต่างจังหวัดอะไรเท่าไหร่นะครับ นี่เลย ไปเดิน ชม อันนี้ก็จะเป็นแบบ ขายสินค้าเป็นวัดสันอะไรแบบนี้นะครับก็ ด้านนี้เขาก็จะมีเป็น เนี่ยทางเข้าไปด้านในแต่ก่อนมันจะมีเป็น ร้านขายของเยอะแยะเดี๋ยว เราลองเข้าไป ฝั่งด้านนี้แล้วกันเนาะ เรามาหรือยังเหมือนเราจะมาแล้ววะ แต่ว่าเรามาไม่ถึง ต้นทางฝั่งนี้นะ นี่นะครับ Center Point นะครับ Center Point เนี่ยที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นะครับ ไป เดี๋ยวพาไปเดินดูฝั่งด้านนู้น แล้วก็อาจจะไปเดินเล่น หลังจากจบคลิป อาจ <laughs> จะไป คาเฟ่อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ไปสยามพารากอน ไปหาข้าวกินก่อนนะครับทุกคนเพราะตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้ว นี่ ร้านตัดผม เพราะด้านในเขาก็มี ร้านขายของอะไรอยู่นะ ประมาณนี้แหละเนี่ยซอยนี้จะคึกครื้นเป็นพิเศษนะเพราะว่าซอยนี้จะเป็นซอยขายอาหารนะครับ โอ้เดี๋ยวเราข้าม ไปฝั่งด้านนู้นกันนะครับไปดูบรรยากาศด้านนู้นกัน นี่ ตัวนี้ก็อาจจะยังไม่ได้สวยงามมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้เขาก็จะเป็นการก่อสร้างนะครับ ก็จะมีการสร้างเป็นเนี่ย เดี๋ยวให้ดูว่าเขามีการสร้างอะไรยังไงเนี่ยด้านล่างเขาก็จะมีเป็นแบบ เหมือนวางท่อใหม่นะครับ เหมือนจัดการสาธารณูปโภคต่างๆนะครับ นี่ไปเดี๋ยวเราข้าม ตรง ทางม้าลาย ไปได้เลย นี่เลย ร้านนม อ๋อ โอ้โห นู่น เซ็นเตอร์พอยต์สยามสแควร์นะครับ ช่วงเย็นๆช่วงอากาศเย็นแดดร่มลมตกแล้ว มาเดินเล่น พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ สยามล่าสุดว่าเป็นอย่างไรบ้าง อุ้ยอันนี้ก็อาหาร ร้าน เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะ ข้าวมันไก่ ชั้น2ของกินเยอะมาก มันจะเป็นแบบร้านเล็กๆนะครับร้านเล็กๆแล้วก็อาจจะอยู่ตามซอกตามซอยต่างๆเราก็ต้อง เดินหาเอง <laughs> เพราะเราอยาก กินอะไรอยาก เข้าร้านเนี่ยนี้ผัดไทยแม่ทองใบ ไป ผัดไทยแม่ทองใบ อันนี้ก็ น่ากิน โอ้ร้านไก่ทอด นนไปดูด้านนู้นกัน เดินวนๆดู ด้านในก็ มีเป็นพวก ร้านอาหารร้านขายของกินต่างๆนะครับนู่นด้านนู้นก็มี ห้างอันนี้ก็ห้างนะครับเข้าไปด้านในนู่นชั้นบนแบบชั้นข้างในอ่ะ ร้านอาหารเยอะมากร้านอาหารแบบหลากหลายเลย ถ้าใครอยากกินแบบ อาหารเป็น ร้านอาหารแปลกๆเนี่ยเข้าไปในนี้เลยนะครับ มีเยอะ รู้สึกว่า เหมือนเราเดินเลย ชาเสือมาแล้วไหม หรือว่าเขาปิดไปแล้ว เหมือนมันจะอยู่แถวนี้นะแต่ว่าก็ ไม่เห็นแล้วเนี่ยน่าจะปิดไปแล้วนะครับ แต่ก่อนมันจะมีชาเสือ อะไรอยู่แถวนี้ด้วย แต่ถ้าเราเดินไปตรงนู้นออกไปแล้วก็เดินไปหน่อยนึงขึ้นสกายวอล์กก็จะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของงาน ขายสินค้าตลาดขายสินค้าต่างๆไปเดี๋ยวข้ามถนนไปเดิน ดูบรรยากาศกัน เล็กๆน้อยๆ โอ้โห นี่เขาก็จะขาย เนี่ยขายของอะไรเยอะแยะด้านใน มีเสื้อผ้าถ้าเดินเลยไปหน่อยก็จะเป็นของกินนะครับ ด้านนู้น ครับเดี๋ยวลองไปเดินดูด้านข้างดีกว่า ว่ามีอะไรให้เราดูบ้าง นี่ มันจะเป็น ร้านอาหารนะครับ เนี่ยมี ขายแบบ เสื้อผ้าอะไรเยอะแยะ ร้านนวดก็มี โอ้ โหดูฟ้าตอนนี้เนี่ยประมาณ 5 โมงเย็นนะทุกคนแต่ว่าแบบ เหมือนฝนมันจะตกอะแล้วช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงหน้าหนาวด้วยหรือเปล่ามันก็เลยทำให้ฟ้ามืดเร็วนะครับ มันเป็น5 โมงเย็น เกือบ6 โมง ประมาณนี้ ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปที่มาเดินเล่นนะครับ นู่นนู่นด้านบนนู้นอะ ร้านค้าร้านอาหารเยอะมากเลย ใน สยามสแควร์วัน แต่ว่าอาจจะไม่ได้พาเข้าไปเดินนะในคลิปนี้ อนาคตแล้วกัน <laughs> นี่นะครับ อ๋อรู้สึกนอกจากว่าจะมีร้านค้าตรงนี้แล้วอันนี้คือจะเป็นแบบเป็นรายครั้งนะมันจะเป็นงานแล้วแต่ว่าแบบมีช่วงงานมีเทศกาลอะไรเขาก็จะมีมาขาย แต่ว่าฝั่งด้านนี้อ๋อฝั่งด้านนี้รู้สึกจะปิด เขาก็จะ ขายของเยอะแยะนี่ อันนี้คือรถไฟฟ้า นน นี่เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคน ที่พาเดิน เล่นรอบๆสยาม ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็น นี่ สยามพารากอนนะครับเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ